รายการภาษาพาไป
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังรับฟังรายการภาษาพาไปอยู่กับดิฉันสุวรรณาเข็มแดงผู้ดำเนินรายการค่ะ เราจะพบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร onlive.rmutp.ac.th คุณผู้ฟังยังสามารถรับฟังรายการต่างๆของทางสถานีได้ทางช่อง YouTube และ Facebook Page RMUTP Live ค่ะ วันนี้มาคุยกันเรื่องของคำขวัญท่องเที่ยวของประเทศต่างๆนะคะนำเอาประเทศต่างๆทั่วโลกจากทุกภูมิภาคมาฝากคุณผู้ฟังกัน อาจจะได้ภูมิภาคละไม่กี่ประเทศนะคะ จะมีประเทศอะไรบ้างนั้น ติดตามรับฟังได้ในรายการภาษาพาไปในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ การสื่อสารการตลาดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศต่างๆ ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์สำคัญนะคะสำหรับประเทศที่มีรายได้หลักจากการท่องเที่ยวนะคะจากการต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ อย่างเช่นประเทศไทยของเราเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีหน่วยงานที่จะต้อง มีแคมเปญหรือว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ อย่างเช่นของบ้านเราเนี่ยนะคะก็มีการเดินหน้าประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศนั่นก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศสำหรับคนไทยด้วยกัน แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะก็ถือว่าเป็นรายได้หลักของประเทศเรานะคะแล้วก็การที่มีรายได้หลักจากการท่องเที่ยวก็ไม่ได้มีแค่ประเทศไทยนะคะประเทศต่างๆทั่วโลกก็มีแบบนี้เช่นกันแม้แต่ประเทศที่ขอวีซ่ายากอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศอังกฤษ ก็ หรือแม้แต่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่ ร่ำรวยเนี่ยนะคะก็ยังส่งเสริมการท่องเที่ยวเช่นกันค่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากให้ใครไปนะคะเพราะว่าการที่ได้นักท่องเที่ยวไปจับจ่ายใช้สอยในบ้านเมืองเขาก็ถือว่าเป็นรายได้ของประเทศนะคะสำหรับประเทศไทยเนี่ยนะคะ คุณผู้ฟังคงจะเคยเห็นแคมเปญการท่องเที่ยวอย่างเช่นเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมอันนี้ก็ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศให้เราคนไทยด้วยกันเพราะฉะนั้นก็จะใช้แคมเปญที่เป็นภาษาไทยนะคะมีคำภาษาอังกฤษคือคำว่า amazing A M A Z I N G นะคะ amazing ที่แปลว่ามหัศจรรย์นะคะปนอยู่ด้วยซึ่งก็ เป็นการ เชิญชวนว่าถ้าเราไปเที่ยวเมืองไทยของเราก็จะมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจน่า ตื่นตะลึงแบบนี้นะคะเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมนะคะซึ่งอันนี้ก็เหมือนส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวที่ มีมุมมองใหม่นะคะแล้วก็ ชดเชยช่วงเวลาที่เราคนไทยเองก็ไม่ได้ท่องเที่ยวในบ้านเราเองนะคะเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะออกไปท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นแคมเปญที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในบ้านเราก็จะเป็น ภาษาไทยปนภาษาอังกฤษบ้างนะคะอย่างเช่นอีกสโลแกนหนึ่งหรือว่าอีกแคมเปญหนึ่งที่ได้ยินอยู่ช่วงนี้นะคะก็คือคำที่บอกว่า moment ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอนะคะคำว่า moment M O M E N T ที่แปลว่าช่วงเวลานะคะคือช่วงเวลาที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอก็เป็นการเอาภาษาอังกฤษมาปนกับภาษาไทยนะคะสำหรับ ตลาดต่างประเทศเนี่ยนะคะประเทศไทยเราก็ยัง ตอกย้ำแคมเปญด้วยภาษาอังกฤษ ที่ใช้คำว่า Visit Thailand Year 2022 to 2023 Amazing New Chapters นะคะใช้คำง่ายๆใช้คำว่า visit V I S I T ที่บอกว่าให้มาเที่ยวให้มาเยี่ยมให้มา ท่องเที่ยวประเทศไทยในช่วงปี 2022 ถึง 2023 หรือปี 2565 ถึง 2566 ซึ่งเป็นปีพศนะคะแล้วก็ยังใช้คำว่า Amazing New Chapter นะคะใช้คำว่า Amazing อยู่มีคำว่า New Chapters ก็คือ หน้าใหม่หรือบทใหม่ของเมืองไทยก็ให้กลับมาเที่ยวนะคะอันนี้ก็ เป็นแคมเปญการท่องเที่ยวที่แล้วก็เป็นสโลแกนการท่องเที่ยวหรือคำขวัญท่องเที่ยวที่บ้านเรา ใช้อยู่ในปีนี้นะคะปีใหม่นี้ 2023 หรือ 2566 นะคะรวมทั้ง มี แคมเปญการท่องเที่ยวที่ใช้คำภาษาอังกฤษที่บอกว่า A to Z Amazing Thailand has it all นะคะ หรือว่า A to Z ก็ได้นะคะ Amazing Thailand has it all ก็คือบอกว่าไม่ว่าคุณอยากดูอะไรตั้งแต่ตัว A ถึง Z เนี่ยนะคะเหมือนเป็น เมนูหรือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆเรามีทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มีการใช้คำว่า soft power of Thailand นะคะ soft power กำลังมาแรงนะคะ S O F T แล้วก็ power P O W E R นะคะ soft power ก็อย่างเช่น พลัง ทางด้านวัฒนธรรมเช่นอาหารเป็นต้นนะคะซึ่งก็บอกว่า Soft Power of Thailand ก็เป็นแคมเปญที่กำลังมาแรงเพราะฉะนั้นจะเน้นให้คนมาชิมอาหารมาดูวัฒนธรรมต่างๆนะคะของประเทศให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาค้นหาและร่วม ดู New Chapter คือบทต่อไปของประเทศไทยนะคะตลอดปีของเรานั่นเองนะคะ คราวนี้มาดู Tourism Slogans จากประเทศต่างๆ ก็คือแคมเปญการท่องเที่ยวหรือว่าคำขวัญท่องเที่ยวของประเทศต่างๆนะคะ นำมาฝากจากทวีปแอฟริกานะคะ ลองเลือกประเทศที่คนไทยเราอาจจะรู้จักนะคะ อย่างเช่นเอธิโอเปีย ไม่ทราบว่าคุณผู้ฟัง ที่ชอบท่องเที่ยวนะคะ ได้ นอกจากประเทศที่เป็นเป้าหมายหลัก ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศใหญ่ๆ หรือประเทศที่ มี อากาศหนาว เพราะบ้านเราเป็นอากาศร้อนใช่ไหมคะ ส่วนมากพอเราจะไปเที่ยวต่างประเทศเราก็นึกถึงว่าจะต้องไปดูหิมะ ไปดูดอกไม้แปลกสวยๆ อากาศเย็นๆเนี่ยนะคะ แต่หากคุณผู้ฟังคิดว่าจะไปทางแอฟริกานะคะ อย่างเช่นประเทศเอธิโอเปีย เขาก็มี tourism slogan ก็คือคำขวัญท่องเที่ยวว่า Land of Origins นะคะ ประเทศเอธิโอเปีย LAND land ที่แปลว่าดินแดน ดินแดน แล้วก็ of แห่ง origins แห่งต้นกำเนิดนะคะ ดินแดนแห่งต้นกำเนิด ในประเทศแอฟริกานะคะ คุณผู้ฟังนอกจากประเทศเอธิโอเปียที่มี tourism slogan ว่า Land of Origins แล้วนะคะ ยังมีประเทศโมซัมบิกนะคะที่ใช้คำขวัญคล้ายๆกันนะคะ ใช้คำว่า come to where it all started ให้มาในที่เชิญมาในที่ที่ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ก็เหมือนกับคำว่า origins เหมือนกันนะคะ come to where it all started ก็คือ C O M E come come to ให้มา มาที่ซึ่ง where W H E R E นะคะ it all started ทุกอย่างได้เริ่มต้นก็เหมือนทุกอย่างได้เริ่มต้นที่ประเทศโมซัมบิกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้เนี่ยเหมือนกับจะบอกว่าทุกอย่างยังเป็น ดั้งเดิมนะคะ ถ้าอยากเห็นธรรมชาติ การใช้ชีวิตหรืออะไรแบบนี้ไม่มีอะไรปรุงแต่งมากก็ให้ไปทางแถบประเทศนี้นะคะ เอธิโอเปียกับโมซัมบิกนั่นเองนะคะ ในขณะที่ประเทศอย่างมาดากัสการ์นะคะ ไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังเคยไปประเทศนี้หรือเปล่านะคะ มาดากัสการ์มีคำขวัญท่องเที่ยวว่า Treasure Island ก็คือเกาะแห่งสมบัตินะคะ มาดากัสการ์ สมบัติในที่นี้ก็น่าจะเป็นแหล่งธรรมชาตินะคะ คงไม่ได้ไป หาเพชรพลอยหรือว่า ขุมทรัพย์ของโจรสลัดหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ Treasure Island มาดากัสการ์นะคะ ลองดูจากประเทศจากทวีปเอเชียเพื่อนบ้านเรานะคะ อย่างเช่น บังคลาเทศละกันนะคะ beautiful Bangladesh นะคะใช้คำว่า beautiful ธรรมดาก็คือ บังคลาเทศสุดสวยนั่นเองนะคะใช้คำว่า beautiful ธรรมดา หรือประเทศบาเรนค่ะคุณผู้ฟังอันนี้ก็ใช้คำง่ายๆนะคะ ours yours Bahrain บาเรนของคุณและของเราก็คือบาเรนของเราก็เหมือนของคุณด้วยอะไรประมาณนี้นะคะก็ให้มีความรู้สึกว่า เหมือนเป็นประเทศของตัวเองเชิญมาเที่ยวได้นะคะในขณะที่ประเทศ ภูฏานหรือภูฏานเนี่ยนะคะยังเป็น happiness is a place ก็อันนี้จะแปลว่าที่นี่คือที่แห่งความสุขนะคะ happiness คือยังเน้นที่ความสุขสงบของประเทศนะคะ คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะเคยไป มาลดีฟนะคะเกาะเป็นเกาะเป็นทะเลสวยงามนึกถึงมาลดีฟส์เราก็นึกถึงที่พักที่อยู่ริมทะเลยื่นไปในทะเลอะไรแบบนี้นะคะแต่ละปีเขาก็อาจจะ เปลี่ยนสโลแกนการท่องเที่ยวไปนะคะแต่ว่าที่เด่นที่ยัง ใช้อยู่ก็คือ the sunny side of life the sunny side of life แปลว่า ด้านของชีวิตที่มี แสงแดดอันอบอุ่นนั่นเองนะคะคือ sunny S U N N Y sunny ที่แปลว่า แสงแดด side S I D E ที่แปลว่าด้านแล้วก็คำว่า life L I F E คือชีวิตนั่นก็คือถ้าอยากเจอแดดอยากจะ ได้เห็นท้องฟ้าสดใสก็ให้ไปมาลดีฟนะคะ มาดูประเทศ เกาหลีใต้ค่ะซึ่งอันนี้ก็หลายท่านก็คงอยากจะไปนะคะเขามีสโลแกนการท่องเที่ยวว่า Imagine your Korea Imagine I M A G I N E ที่แปลว่าจินตนาการนะคะ Imagine your Korea ก็คือให้จินตนาการถึงประเทศเกาหลีของคุณได้เลยนะคะเหมือนกับว่า จินตนาการอะไรไว้ก็ให้ไปที่ประเทศ เกาหลีก็อาจจะเจอนะคะเป็นต้นนะคะ ศรีลังกาค่ะคุณผู้ฟังมีสโลแกนท่องเที่ยวว่า Hello again Sri Lanka ก็คือสวัสดีอีกครั้งหนึ่งอันนี้เหมือนเชิญชวนให้กลับไปท่องเที่ยวนะคะ Hello again มีคำว่า again A G A I N ที่แปลว่าอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือให้กลับไปเที่ยวนั่นเองนะคะ ลองดู สโลแกนการท่องเที่ยวจากทางทวีปยุโรปบ้างนะคะอย่างเช่น อัลบาเนียนะคะประเทศนี้ไม่แน่ใจอันนี้เห็นชื่อ บางท่านอาจจะเคยไปแล้วนะคะแต่ว่า อาจจะเป็นประเทศที่เราไม่ได้นึกถึงว่าจะไปนะคะอัลบาเนียนะคะ go your own way ใช้คำนี้นะคะ ก็คือให้ไปตามแบบของคุณเองนะคะ go your own way คือเหมือนกับว่าไม่ต้องปรุงแต่งอะไรบ้างมากนะคะ อยากจะไปแบบไหนก็ไปด้วยตามแบบวิธีการของตัวเองเส้นทางของตัวเองได้นะคะอัลบาเนีย ประเทศออสเตรียค่ะ คุณผู้ฟังก็เป็นประเทศใหญ่อีกประเทศหนึ่งในยุโรปนะคะ มีคำขวัญท่องเที่ยวว่า feel the spark นะคะ F E E L feel ที่ว่าให้รู้สึกได้ถึง spark ก็คือความ สดใส ความเหมือนมีชีวิตชีวาอะไรประมาณนี้นะคะ feel the spark ดูประเทศเยอรมันบ้างนะคะ Germany ประเทศเยอรมันซึ่ง ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ต้องขอวีซ่ากัน ซับซ้อนนะคะ แต่เขาก็มีสโลแกนการท่องเที่ยวที่ยังอยากหานักท่องเที่ยวไปเที่ยวอยู่นะคะ เขาใช้สโลแกนท่องเที่ยวว่า simply inspiring นะคะ ก็คือแรงบันดาลใจแบบง่ายๆนะคะ simply S I M P L Y แล้วก็ inspiring I N S P I R I N G นะคะ simply inspiring ที่แปลว่า เป็นแรงบันดาลใจแบบง่ายๆค่ะ มาดูประเทศ The Netherlands นะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ประเทศแห่งกังหันลมนั่นเองนะคะ ง่ายๆค่ะเขาใช้ this is Netherlands นี่คือเนเธอร์แลนด์นะคะ เหมือนกับว่าพอเราไปถึงเราก็จะเห็นกังหันใช่ไหมคะเออใช่แล้วนี่คือเนเธอร์แลนด์ this is Netherlands น่าสนใจทีเดียวนะคะ ลองดูประเทศนอร์เวย์ค่ะ เขาใช้คำขวัญว่า power by nature ก็คือ พลังจากธรรมชาตินะคะใช้คำนี้เขาอาจจะใช้ นอร์เวย์นอร์เวย์ก็เป็นประเทศที่ อยู่ในยุโรปที่อาจจะมี ใช้พลังงานธรรมชาติอะไรหลายอย่างนะคะ power by nature ค่ะ ประเทศโปแลนด์ค่ะ move your imagination แปลว่าให้ move ที่แปลว่าขับเคลื่อนขับเคลื่อน imagination ก็คือจินตนาการของคุณนะคะ ก็คือเหมือนขับเคลื่อนจินตนาการได้นะคะ move your imagination นะคะ ก็น่าสนใจ ลองมาดูประเทศทางทวีปอเมริกากันบ้างนะคะ จริงๆแล้วทวีปอเมริกาจะมีหลาย ๆ ประเทศ แต่ว่าในเวลาที่จำกัดนะคะ คุณผู้ฟังเราพูดถึงประเทศอเมริกาประเทศเดียวก็ได้นะคะ ประเทศอเมริกาเป็นประเทศใหญ่มาก แล้วก็เหมือนที่เราเกริ่นกันตอนแรกว่าเอ๊ะประเทศนี้ยังส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยหรือ เพราะว่าขอวีซ่ายากเย็นเหลือเกินนะคะ ยังอยากให้คนเข้าประเทศเขาเหรอ โดยเฉพาะเราคนไทยหรืออะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าคุณผู้ฟังคะ ประเทศอเมริกาก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะโดยเฉพาะ เมื่อไปถึงประเทศอเมริกาแล้วประเทศอเมริกาจะมีรัฐ50 รัฐนะคะแต่ละรัฐเนี่ยจะมีสโลแกนประจำรัฐของเขาเองนะคะส่งเสริมการท่องเที่ยวของเขาเองนะคะเอารัฐใหญ่ๆอย่างเช่นนิวยอร์กนะคะพอนึกถึงนิวยอร์กเนี่ยคุณผู้ฟังลองนึกภาพ I love New York มีตัว I นะคะตัว I ที่แปลว่าฉันแล้วก็มีรูปหัวใจสีแดงแล้วก็มีคำว่า New York แปลว่า I love New York นี่คือสโลแกนการท่องเที่ยวค่ะคุณผู้ฟังของรัฐนิวยอร์ก I love New York เพราะใครที่ไปนิวยอร์กก็จะซื้อเสื้อเอยหรือว่าของที่ระลึกที่มีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปมีคำนี้นะคะมีตัว I แล้วก็มีรูปหัวใจแล้วก็มีคำว่านิวยอร์กนะคะ ลองดู รัฐอื่นๆบ้างนะคะอย่างเช่นอลาบามานะคะ Sweet Home Alabama อันนี้คือสโลแกนประจำรัฐของเขาซึ่งก็ยังใช้อยู่นะคะหรือว่าอาริโซนานะคะ The Grand Canyon State อาริโซนาเรานึกถึง Grand Canyon ใช่ไหมคะมันเป็นจุดขายของรัฐเขาเพราะฉะนั้นสโลแกนท่องเที่ยวของเขาก็คือ The Grand Canyon State นะคะในขณะที่ทางฝั่งฟลอริดาซึ่งอยู่ทางใต้มีทะเลเนี่ยนะคะเขาเล่นคำค่ะใช้ตัว F ค่ะคุณผู้ฟัง Florida First คือชื่อรัฐฟลอริดาแล้วก็เอาคำว่า first F I R S T ที่แปลว่าอันดับแรกมานะคะ Florida First ก็คือ ฟลอริดามาก่อนเลยอันดับแรกนะคะ ในขณะที่อีกรัฐหนึ่งที่เป็นเกาะนะคะมีทะเลเหมือนกันคือฮาวายรัฐฮาวายเนี่ยนะคะจะมีสโลแกนว่า The Islands of Aloha นะคะมี Aloha เป็นภาษาพื้นเมืองของ ทางรัฐฮาวายก็เอามาใส่ไว้ในสโลแกนด้วยค่ะอันนี้คือตัวอย่างของรัฐสโลแกนการท่องเที่ยวของรัฐต่างๆในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะก็อย่างที่ว่าการท่องเที่ยวก็เป็นรายได้หลักของประเทศต่างๆนะคะมีนักท่องเที่ยวก็มีคนไปจับจ่ายใช้สอยเพราะฉะนั้น คำขวัญท่องเที่ยวของประเทศต่างๆที่คิดมาเป็นภาษาอังกฤษก็ จะเป็นตัวจูงใจให้คนไปเที่ยวอย่างเราเรียนภาษาอังกฤษเราก็ใช้สโลแกนเหล่านี้มาเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปได้ด้วยนะคะซึ่งเป็นคำง่ายๆแต่ก็ได้ความหมายนะคะ พอพูดถึงสโลแกนท่องเที่ยวแต่ละจังหวัดเนี่ยของไทยก็มีเช่นกันนะคะย้อนกลับมาที่ประเทศเราอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะมีแคมเปญเป็นภาษาไทยว่า365วันมหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกวันอันนี้ก็ชูความแตกต่างอย่างมีเอกลักษณ์ของแต่ละภาคนะคะก็อาจจะมีภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคกลางอะไรแบบนี้ก็คล้ายๆกับสหรัฐอเมริกาที่แยกออกเป็นรัฐๆนะคะ วันนี้ก็นำเอาสโลแกนการท่องเที่ยวมาฝากกันแล้วก็มารู้ภาษาอังกฤษ ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะซึ่งเป็นภาษาอังกฤษแบบง่ายๆแต่ว่าสื่อความหมายจูงใจให้คนไปเที่ยวนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะเวลาของภาษาพาไปในวันนี้หมดลงแล้วค่ะขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟัง รายการภาษาพาไปผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครหากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะหรือว่าอยากจะติชมรายการนะคะก็สามารถติดต่อกับทางสถานีได้ทางโทรศัพท์หมายเลข 026653777 ต่อ 6512 สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รายการภาษาพาไป